ออกกำลังกายแล้วเราก็อย่าเอาเกินตัว คันมันเกินตัวหลายเลือดเราฉีดสูบในร่างกายบ่เพียงพอหัวใจเราสามารถล้มละลายสลายได้ ออกกำลังกายที่เขาว่าเป็นประโยชน์ประโยชน์ก็เป็นอยู่ทางประโยชน์น่ะแต่ว่าอย่าให้เกิดกัน เกินที่ร่างกายเราสิรับได้ พี่น้องก็เข้าใจอยู่เนาะ บางคนออกกำลังกายไปออกกำลังกายมาตายก็มีพี่น้องเอ้ย บางทีบ่ตายก็พิการก็มี เป็นหยังติเพราะว่ามันฝืนเกินไป อย่าให้มันฝืนร่างกายเรา ฝืนร่างกายเราเกินไปร่างกายเรารับบ่ไหว มันเฮ็ดให้เราอ่อนล้ากล้ามเนื้อเราสิ ตายไปนำ เราเอาแต่พอธรรมดา พอสมควรอันนี้รายอันความรู้ใหม่ป้าเดือนก็บ่เคยได้ยินจักเที่ยมื้อหนึ่งป้าเดือนนั่นมื้อวานนี่ล่ะมื้อวานวันมื้อหนึ่งมื้อวานนี่ป้าเดือนขี่รถไปนำ เหมารถนายร้อยเพิ่นไปหาแม่อยู่วังน้อย ป้าเดือนก็เลยหิวน้ำก็เลยว่าโอ๊ย มีรถกะด้อก็บ่มีน้ำมีหยังมากินเนาะป้าเดือนบัดว่าลืมเอาน้ำไปเพิ่นเลยว่า มีอยู่ผมบ่ลงว่าซั้นว่า เพราะว่า เขาว่ามีน้ำอยู่ในรถนั่นคันเกิดความร้อนมันเฮ็ดให้ระเบิดว่านะ น้ำมันเถาะมันสิพุ่งปื๊ดจั่งซี้แล้วก็สิไปถูกช็อตไฟช็อตฟืนรถระเบิดอีกว่าซั้นเลาว่า เพิ่งได้ยินความรู้ใหม่นี่ล่ะพี่น้องแนวป้าเดือนบ่เคยมีรถจักเที่ยเนาะ มี ลูกมีแต่ลูกมีรถป้าเดือนแท้ๆบ่มีรถลูกเต้ามีรถอยู่ มันเป็นอันตรายพะนะ มันน้ำอยู่ในรถมันร้อนเวลาเราเอารถไปจอดบางทีร้อนหลายมันก็แรงอัดมันก็สิพุ่งปื๊ดคือเขาว่าน่ะ ป้าเดือนหัวแต่ได้ความรู้ใหม่ๆเลยเอามาเว้าให้พี่น้องเราฟัง มันนั่น ว่าตั้งแต่รู้จักแต่ก่อนบ่เคยรู้จักเที่ย แต่พอว่าขึ้นรถคันไหนบ่ค่อยมีน้ำเป็นอีหลีตั่วเนาะ นอกจากเรากินแล้วเราสิกินเราซื้อไว้ยามเราขับไปเราก็ยังเปิดแอร์แม่นบ่พอเราลงเราก็เอาลงเบิด เราบ่ขับก็อย่าเอาไปคาไว้ว่าซั้นเพิ่นว่า มันสิเป็นจั่งซั้นล่ะ โอ๊ยอยากกินน้ำ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ผู้ใดไล่ติดก็เฮ็ดคือป้าเดือนนี่เด้อพี่น้องกายภาพบำบัด มันอาการนั่น ปอดสองข้างเราสิแข็งแรง แต่ว่าอย่าจะเฮ็ดเกินควรเด้อเอาแต่พอสมควรเจ้าของเฮ็ดได้เด้อพี่น้องอย่าฝืนจนเขาเมื่อยหอบหอบหอบร่างกายเราก็รับบ่ไหวเดะเอาแต่พอร่างกายเรารับไหวำลังกายบ่แม่นว่าสิเฮ็ดจนมื้อเดียวให้มันแข็งแรงไปแรงเด้ ค่อยเป็นค่อยไปช้าๆได้พร้าเล่มงามคือเขาว่า แม่นหยังก็ซ่าง มีเทิงโทษมีเทิงประโยชน์ มันบ่มีอันใดสิมีอันนั่นไปตลอดดอก แม่นสิออกกำลังกายก็ซ่าง บางทีการออกกำลังกายหลายๆเกินประมาณก็เฮ็ดให้เราน็อกเอาท์ได้ คือเราบ่อันนั้นร่างกายเราบางครั้งก็รับได้บ่หลายแต่ละคนแต่ละคนเนาะ อันสภาพร่างกายบ่คือกันก็คือนิ้วมือเราเห็นบ่พี่น้องมันบ่เท่ากัน แบบเดียวกันนั่นน่ะ ให้ค่อยเป็นค่อยไปเอาอิหยังก็ได้ อันเน็ตบ่ค่อยดีจั่งใดบุเป็นลางๆเลือนๆจั่งใดบุ <laughs> คน1 ล้านดวงใจเด้อ